คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องอาศัยศรัทธานะใจที่หยาบไม่มีทางรองรับกับธรรมะขั้นละเอียดได้ ทีนี้นั่งภาวนาเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมพอนั่งปุ๊บตาที่เคยมองมาที่ปลายจมูกมันหายร่างกายถูกแยกออกแล้วมันเป็นความรู้ที่รวมเข้ามาอยู่ภายในแล้วก็เห็นร่างกายเนี่ยตั้งอยู่เหมือนกับบ้านหลังหนึ่งแล้วมันก็สะอื้นขึ้นมา แล้วก็ก้มลงกราบน้ำตานี่พังลงมันเหนือคำพูดถ้าจะพอเปรียบเทียบได้เนี่ยคือเปรียบได้เหมือนกับว่าเราพยายามเดินทางกลับบ้านอยู่ด้วยความหนาวอยู่ด้วยความวิตกกังวลอยู่ด้วยความกลัวเนี่ยมานานมากแล้วหลายกัปหลายกัลป์และเราได้กลับมาสู่บ้านที่ตัวเองจากไปนานเหมือนเรากลับมาเจอบ้านแล้วเราปลอดภัยแล้วอย่างเงี้ยนะ แม้ไม่เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้านี่ก็กราบลงไม่สงสัยในคำสอน มันเหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำตายเหมือนเราว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรที่มองย้อนกลับไปก็ไม่รู้เรามาจากไหนแล้วก็มองไปข้างหน้ามองไม่เห็นแม้แต่ว่าเราจะไปทางไหนด้วยซ้ำมันมืดไปหมดเลยแล้วมันเหนื่อยมันล้า หมดแรงกำลังจะตายอยู่แล้วแล้วมือเราเนี่ยไปคว้าได้กับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้ว่าเรารอดแล้วแบบนั้นเลย พุทธังสรณังคัจฉามิเลยนะธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉามิคือสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีคือคนกำลังจะใจขาดตายอะแล้วแบบเฮ้ยมีสิ่งนี้ด้วยเหรอเนี่ย เรารอดแล้ว ไม่สงสัยเลย